สวัสดีครับมาพบกับ GTA Online update ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มต้นวันที่ 9 ไปจนถึงวันที่ 16 กันยานะครับสำหรับสัปดาห์นี้เรามาดูที่รถ Test Drive กันก่อนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ ไม่มีของที่เป็น ตัว pre นะฮะ ก็จะมีตัวให้ test นะคือ RT 3000 ก็ ตัวนี้ แล้วแต่ชอบครับตัวนี้ขึ้นมันไม่ได้มีอะไรตัวเด่นพิเศษแต่ถ้าในบรรดา 3 ตัวนี้อันนี้ตัวนี้ คารินพรีเวียนอันนี้เพิ่งเข้ามานะฮะเป็นตัวคันใหม่ ถ้าเป็นในบรรดานี้ผมยังชอบไปในสไตล์ Comet S2 ตัวนี้นะฮะ ซึ่งถามว่ามันเจ๋งกว่าตัวอื่นยังไง ไม่มีอะไรพิเศษครับแล้วแต่ชอบครับไม่ได้มีคอมเมนต์อะไรมากไปกว่านั้น สำหรับสัปดาห์นี้รถที่เป็น Prize ครับนี่คือคันนี้Fisher Growler นะฮะ วิธีการทำในสัปดาห์นี้ไม่ง่ายและไม่ยากครับ ไม่ง่ายเกินไปแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปแนะนำว่า เล่นกับเพื่อนครับเป็นวิธีการทางออกที่ง่ายที่สุด ก็นี่นะฮะ ชนะสปรินต์นะฮะ8สนาม เท่านั้นเองครับ ก็ได้คันนี้ไป ไม่ได้จำกัดว่าต้องเล่นติดต่อกันวันละ1ครั้งอะไรก็เล่นไปเรื่อยๆครับ ชนะก็ ช่วยเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับก็แล้วแต่โอเคมาพบกัน ว่าของในสัปดาห์นี้มีอะไรลดกันบ้างดีกว่า เริ่มต้นจากร้าน Legendary นะฮะสัปดาห์นี้จริงโดยรวมมันไม่มีอะไรน่าสนใจนะแต่ว่าก็ไหนๆก็ไหนๆละ NS CR 350นะฮะยี่ห้อของจริงคือขึ้นต้นด้วยตัว M นะฮะMZ นะครับ MZ ตัวนี้ จริงอยากให้ลองดูก่อนแต่ถ้าไม่ test drive มันมาเป็นพักๆโดยส่วนตัวเท่าที่ผมลองดูมันเป็นรถที่แรงแต่ควบคุมยากมากนะฮะมันหมุนได้ง่าย แต่ราคาอย่างนี้ก็แล้วแต่อยากจะเล่นนะฮะไม่ได้แพงเวอร์เกินไปแต่ก็ถือว่าสูง โปรเจน PR4 อันนี้ ลดเป็นระยะระยะนะฮะถามว่าเจ๋งแค่ไหน ก็ ในหมดบรรดา4ตัวเนี่ยมันเท่าๆกันหมดนะครับไม่ได้ต่างอะไรกันมากเป็นพิเศษ มันขึ้นกับ customize พวกรายละเอียดการแต่งนั่นแต่งนี่มากกว่า ถ้าคนที่ไม่ได้ลงแข่งพวก Open Wheel นะฮะก็ไม่แนะนำให้ซื้อแต่ว่าถ้า ใครเล่นอยู่บ้างก็ซื้อได้ครับราคาเท่านี้ไม่ได้โหดร้ายนักเกินไป ไม่ได้โหดร้ายมากเกินไปแต่ลองดูราคาเต็มนะครับ4ตัวนี้ตัวนี้แพงสุดแล้วถ้าคิดจะซื้อเก็บไว้ก็ไม่เสียหายนะฮะ แต่แนะนำว่าไปลอง ดูรีวิวกันก่อนดีกว่าโอเค Imorgon อันนี้ลดกัน บ่อยพอสมควรนะฮะบ่อยพอสมควรนี้ ถึงหน้าตามันจะแปลกนะจริงๆโดยส่วนตัวผม ไม่ค่อยชอบหน้าตาเลยแต่ว่า สมรรถนะรถ ดีครับดีตัวนี้ ถือว่าดี จากการลองดูนะฮะ โอเคคันอื่นๆในสัปดาห์นี้ไม่มีแล้วนะฮะในของร้าน Legendary ร้าน Southern San Andreas สัปดาห์นี้ นี่ ลดกันเป็นระยะเหมือนกันครับแต่ไม่บ่อยนักไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะฮะราคา 7,000 กว่าสำหรับคนชอบรถเก่านะฮะ ซื้อได้ครับราคาอย่างนี้Hotring Sabre ตัวนี้ไม่ได้ลดกันบ่อยนะฮะถามว่าดีไหม โดยส่วนตัวผมชอบนะ ผมก็มีเก็บเอาไว้ครับคันนี้ Hotring Sabre มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มันเป็นถ้าใครชอบสไตล์รถแข่งแบบ ที่เป็นรถแข่งครับมี ตะข่ายมีอะไรกันตกพวกนี้ ผมว่าสวยเท่ดี ครับมันเป็นรถที่แปลกนะไม่มีในบรรดา แบบนี้ในรถคันอื่นนะอย่างอื่นไม่มีแล้วนะฮะนี่ในสัปดาห์นี้ที่ลดราคาโอเคมาดูในร้าน Warstock กันก่อน Warstock สัปดาห์นี้ นี่นะฮะ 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 นั่นแหละครับ <laughs> โอเคมาดูที่มันลดราคากันทิ้งดีกว่าเอทิลัสมีบอลลูนนะฮะลดราคา Blimp นะฮะ ซื้อเล่นได้สำหรับคนที่เงินเหลือมันไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าก็สนุกดีแปลกใหม่ดีฮะAlpha-Z1 สำหรับคนชอบที่เป็นสไตล์แบบเครื่องบินเก่าเครื่องบินสงครามโลกครั้งที่2อะไรนะครับ ซื้อได้ แต่มันประโยชน์อะไรที่พิเศษมากไปกว่านั้นไม่มีครับไม่มี ถ้าเงินเหลืออยากซื้อซื้อได้ครับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นคอมเมนต์สำหรับ เครื่องบินตัวนี้นะฮะ แล้วก็ในหมวดเรือสัปดาห์นี้ไม่มีนะฮะ ธุรกิจสัปดาห์นี้ มีที่ลดราคาในการซื้อนะฮะกับ renovate นะฮะนั่นก็คือ นี่นะครับ รวม renovate ด้วยนะครับรวม renovate ผมเข้าใจว่า storage ก็ลดนะแต่ว่าพอดีผมมีไปแล้วเลยไม่เห็นนะฮะแต่ว่าในการทำเงินคูณ2สัปดาห์นี้ไม่มีนะฮะก็เสียใจด้วยมีแต่ ของทำให้เสียเงินนะฮะแต่ว่าอยากได้ง่ายๆก็นั่นแหละครับไปเล่นโหมดแข่งรถต่างๆแล้วกัน แล้วก็มันจะมีคูณ2เป็นพวก Anniversary Mode นะฮะ แต่ธุรกิจไม่มี โอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้แนะนำว่า อย่างหนึ่งที่อยากให้ทำก็คือ ไปแข่งรถสปรินต์นะฮะเพื่อเอาไอ้คันนี้ครับ
Go around that track the other day.
ดูสีที่มันให้มาที่มันแต่งมาแล้วก็โอเคนะฮะสวยดีเป็นสีเหลือบ พื้นดำแล้วก็เหลือบเป็นชมพูหรือแดงนี่แหละครับสวยดีครับตัวนี้ ส่วนสมรรถนะรถ โอเคนะ โอเคนะครับถ้าใครเคยเล่นตัวนี้มา โอเคครับมีประมาณนี้ครับสำหรับสัปดาห์นี้มาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเย็นๆเช่นเดิมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ